แกะเอาสวิงมาไหมน่ะ โยนมาเลยครับ อุ้ยสุดยอดครับแต้มแรกนะครับผม ดีนะครับน้าอาจเอาสวิงมาด้วยนะครับวันนี้ ไซส์สวยมากครับ5 นิ้วนะครับปลานิล นี่นะครับผม สุดยอดครับมาได้ไงครับ วันนี้มาหมายหน้าโรงปูนนะครับผม สายสวยเลยครับแบบนี้ เพิ่งลงเหยื่อได้ประมาณ10 นาทีนะครับผม ตามลุ้นกันต่อครับ วันนี้เป็นคลิปตกปลาหลังเลิกงานอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ตะเพียนนะครับผมแต้ม2ครับไซส์2 นิ้วหน่อยๆนะครับ ปลาเล็ก ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับหมายนี้ ก็มีคันชมพูมีดึงเยอะ หลุด ยกมาหลุด หลุดไปแล้วครับผมปลาตะเพียน ไซส์เท่ากันนี่แหละครับ อีกหนึ่งแต้มครับผมปลานิลครับ ไซส์3 นิ้วนะครับผม อันนี้กินมันหมูนะครับแต่ปลานิลแต้มแรกกินเม็ดโฟมนะครับผม ตะเพียนนะครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ มีมาดึงมาต่อตลอดนะครับทุกคันเลยนะครับผม น่าจะปลาเล็กนะครับ 9:15ครับตอนนี้ก็ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วนะครับก็มาลุ้นต่อกันอีกหน่อยครับวันนี้ โอ้โหมาได้ไงกระแห เพิ่งตีเหยื่อลงนะครับปลากระแหนะครับผม เดี๋ยวไปต่อเลยครับก้อนนี้เหยื่อ ตีต่อเลยครับผม หมุนมาเลย หมุนมาเลย อ๋อ เดียว นี่นะครับผม ไซส์นี้เยอะนะครับผม นี่นะครับผม ดึงแล้วเงียบดึงแล้วเงียบนะครับ ไซส์2 นิ้วหน่อยๆนะครับ ว่าตอนนี้ 10:05 นะครับคันนี้ผมจะไม่ลงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นต่ออีก3 คันนะครับ ตะเพียนใหญ่ว่ะ ถึงไหมสวิง กินตรงหน้าเลยนั่งเฝ้าอยู่แล้ว ตะเพียนใหญ่นะครับผม กินตรงหน้าพอดีเลยกำลังนั่ง รอเวลาจะเก็บเบ็ดนะครับเมื่อกี้ อู้ไซส์สวยครับ ไซส์สวยมากนะครับผม นี่นะครับผม เรียกน้าอัดเอาสวิงเลยนะครับ <laughs> โอ้โห นี่ครับ ไซส์มี4 นิ้วนะครับผม ไซส์สวยมากครับ มาส่งท้ายอีกหนึ่งแต้มนะครับผมสุดยอดครับแต้มนี้ สวยงามครับ สวัสดีพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาหมายคลองเปรมหน้าโรงปูนนะครับ วันนี้มาถึงประมาณช่วง8 โมงครับผมแล้วก็เริ่มลงเหยื่อไปช่วงประมาณ 8:15 นะครับผม ตอนนี้ 10:15 ครับผม ก็ใช้เวลานั่งตกไป2 ชั่วโมงครับวันนี้ปลาก็ยังมีตัวนะครับผมแต่ปลาเล็กเยอะนะครับผมปลานิลไซส์2 นิ้วกว่าๆนะครับผม3 นิ้วมีครับผมปลาตะเพียนก็ไซส์ประมาณนี้นะครับ ก็เยอะเลยครับไซส์นี้แต่ไซส์ใหญ่ก็มีนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมตกปลาหลังเลิกงานออกกะกลางคืนมานะครับวันนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูสภาพหมายกับผลงานรวมทีเดียวเลยนะครับวันนี้ ไปครับผม จุดที่ผมลง หลังประตูน้ำเลยนะครับนู่นนะครับประตูน้ำ มีต้นคูนอยู่นะครับผมนี่ครับ มีร่มนะครับจุดนี้มีร่มจอดรถสะดวกนะครับผม หน้าหมายจุดที่ผมลงนะครับนี่วันนี้ลง4 คันนะครับผม สูตรเหยื่อก็สูตรเดิมนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสูตรเหยื่อ สูตรง่ายๆสูตรเดิมครับผม วันนี้ก็เกี่ยวมันหมูกับเม็ดโฟมเหมือนเดิมนี่ครับ ก็พอได้ตัวนะครับวันนี้ ลงแค่4 คันนะครับวันนี้มีเวลาน้อยนะครับผม สภาพน้ำครับ น้ำไม่ไหลนะครับผมเป็นน้ำนิ่งเลย ประตูน้ำปิดนะครับ ก็วันนี้ผมก็มากับ น้าอัดนะครับผม น้าอัดก็มาล่วงหน้าก่อนหน่อยนึงนะครับเมื่อเช้าก็เลิกงานกันมา น้าอัดก็ลงจุดนี้ครับ ข้างๆกันนี่แหละครับผม นี่ครับ
สวัสดีครับ เจอแต่ลูกปลาแล้วครับวันนี้
ก็ฝากไปรับชมผลงานของ น้าอัดด้วยนะครับช่องอาจฟิชชิ่งนะครับผมน้าอัดได้หลายแต้มอยู่ครับ
สักชั่วโมงก็กลับแล้วครับ
นี่ครับ ประมาณนี้ครับสภาพหน้าหมายเดี๋ยวไปรับชมผลงานกันต่อเลยครับผม เอากระชังเล็กมานะครับวันนี้ นี่ครับผม ผลงานปลารวมนะครับ ก็วันนี้เอากลับ แค่2 แต้มนะครับผมก็มีปลานิลไซส์4 นิ้วกับตะเพียน ไซส์เท่ากันเลยนะครับผมนี่ครับไซส์สวยครับ ก็ทั้งหมดกี่แต้มครับเนี่ย2 3 4 5 6 7 ตัวเล็กนี่2 4 6 7 9 แต้มนะครับผมนี่ เดี๋ยวปลานิลเล็กกับปลา ตะเพียนปล่อยไปหมดเลยนะครับผม เอากลับแค่2 แต้มครับวันนี้ รอดแห้วไปนะครับผมพอได้ทอดได้กับข้าวจริงๆนะครับวันนี้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม